ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้นะคะ พบกันวันนี้นะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ แต่เช้าเลยนะคะ อากาศเย็นไม่ได้ถอดเสื้อเลยนะคะ วันนี้นะคะ อากาศเย็นนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมายกท่านให้เสื้อดำนะคะ เสื้อดำที่เราเคยมีอยู่แล้วนะคะ หากท่านใดยังไม่ได้ก็มาเลยนะคะ วรดาก็จะมาพิเศษพิเศษให้ท่านเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จัดโปรให้ท่านอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกอย่างนะคะ หากท่านใดสนใจเข้ามาดูสินค้าก็ให้ดู EP นะคะ ตอนนี้ EP ที่ 2,000 กว่าแล้วนะคะ เรามีสินค้าลงให้ท่านทุกอย่างทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าผ้าซิ่นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอมีโอเคนะคะ สินค้าของเราจะมีให้ท่านแน่นอนนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายไม่ได้กักไว้นะคะ มีอะไรเอามาขายให้หมดเลยนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆวันนี้วรดาก็จะมาพิเศษให้นะคะ มาพิเศษเป็นเสื้อดำนะคะ สตาร์ทเป็นของผู้หญิงก่อนนะคะ เสื้อผู้หญิงเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเสื้อผู้หญิงแบบนี้นะ เป็นคอจีนแบบนี้นะคะ ราคาเต็ม199วรดายังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ150 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ150 บาท เสื้อแบบนี้จะสตาร์ทอยู่ที่เบอร์นะคะ อันนี้เลขเซตที่1นะคะ เบอร์38 40 42 44 46นะคะ อันนี้คือของผู้หญิงนะคะ อันนี้38นะคะ ตัวนี้38นะคะ อันนี้40นะคะ40นะคะ อันนี้40นะคะ นี่42นะคะ อันนี้42นะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวนี้42นะคะ อันนี้44นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ44นะคะ44แล้วก็ให้ท่านเป็นเซตที่1เหมือนเดิมเซตที่1นะคะ150 บาทนะคะ อันนี้44นะคะ ตัวนี้ อันนี้46นะคะ อันนี้ใหญ่สุดของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ให้ท่าน150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายแน่นอน แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ พิเศษให้ท่านเลยนะคะ150 บาทค่ะ แล้วมาสตาร์ทเป็นของผู้ชายนะคะ ของผู้ชายนี้ราคาขาย250แต่วรดาจัดโปรให้ท่านนะคะลดแล้วลดอีกลดพิเศษไปเลยนะคะ ตัวนี้170 บาทนะคะ เอาขายแบ่งปันกันนะคะ เซตที่2นะคะ ตัวนี้44นะคะ42จะเล็กกว่านี้วรดาไม่ได้แกะขึ้นมานะคะ ให้ท่าน170 บาทนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ170 บาทนะคะ เซตที่2อันนี้อก44นะคะ อันนี้46นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้46นะคะแล้วก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะอันนี้46นะคะ46นะคะ อันนี้48นะคะ เซตที่2เบอร์48ของผู้ชาย170บาทนะคะเราให้พิเศษท่านเลยนะคะ170บาทนะคะ มาเบอร์ซุปเปอร์ไฮเวย์ซุปเปอร์จัมโบ้นะคะตัวนี้ เบอร์50นะคะเบอร์50นะคะ เบอร์50นะคะเบอร์50 170บาทเหมือนกันนะคะพิเศษให้เลยนะคะเบอร์50เบอร์ใหญ่สุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อโปโลให้ท่านนะคะ โปโลเราจะมีแบบนี้นะคะเป็นโปโลผ้าตัวนี้ผ้าอย่างดีเลยนะคะราคา350วรดายังจัดโปรให้ท่านเพียง150เอ้ย250บาทนะคะเป็นเซตที่3นะคะโปโลเซตที่3 M L XL นะคะเสื้อตัวนี้นะคะ M M โอ้ไม่ใช่ค่ะตัวนี้จะสตาร์ทที่ เดี๋ยวนะวรดาดูก่อน ใช่ค่ะ M L XL ค่ะอันนี้เป็นเบอร์ L นะคะตัวนี้เป็นเบอร์ L นะคะใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะเบอร์ L อันนี้เบอร์ XL นะคะวรดาให้ท่าน150บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะให้ท่านเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาโปโลเป็นผ้ามัดย้อมมายกพร้อมกันเลยนะคะอันนี้250นะคะ อันนี้เป็นโปโลมัดย้อมคามเข้มนะคะ ราคา290แล้วก็ยังจัดโปรให้ท่านอยู่250เหมือนเดิมนะคะอันนี้นะคะยกให้ท่านเป็นเซตที่4นะคะโปโลมัดย้อมนะคะมัดย้อมนะคะโปโลมัดย้อมนะคะเราก็พิเศษให้ท่านเลยนะคะสุดๆไปเลยนะคะ250บาทนะคะอันนี้เป็นเบอร์ L นะคะ XL นะคะ 2XL นะคะจะมีอยู่นะคะ3เบอร์ L XL 2XL นะคะเราก็ให้ท่านพิเศษ250นะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะอันนี้เซตที่4แล้วเราจะยกเซตที่5เซตที่5เป็นสไลด์ขาวตัวนี้คอจีนนะคะจะสตาร์ทที่42ถึง48นะคะให้ท่านตัวละ200บาทนะคะ number 5อันนี้เป็นคอจีนนะคะเป็นคอจีนแล้วมีคอโปโลด้วยนะคะ โปโลก็มีเดวรดายกคอโปโลให้เซตที่5มีคอจีนและคอโปโลนะคะ
1,550 พวกอันนี้40 190
เออลดตัว จ้าอันนี้อ่ะเอาเงินไปเลย เอา อันนั้น อันที่3อันนั้นเอาแล้วใช่ไหม อ๋อ อันนี้เป็นคอโปโลนะคะตัวนี้คอโปโลเราก็ให้ท่าน200บาทเช่นกันนะคะเซตที่5จะมีคอจีนและคอโปโลรวมกันนะคะลดให้ท่านในราคาเดียวกันนะคะเพียงตัวละ200บาทนะคะ แล้วเรามาเซตที่6นะคะ เซตที่6เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นคามเข้มใส่ได้นี่เทศกาลขาวดำนี่นะคะนี่ที่ไว้ทุกให้เสด็จแม่นะคะ ใส่ได้นะคะ ท่านใดที่ประหยัดตังก็ใส่ตัวนี้ได้ ท่านใดที่ประหยัดตังก็ใส่ตัวนี้ได้นะคะวรดาก็เซตที่6ให้150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ อันนี้สตาร์ทที่38นะคะ38 40 44 46นะคะ ตัวนี้จะมีอยู่3เบอร์นะคะ เดี๋ยวดูก่อน40 40 42 44อ๋อถึง44ค่ะ ไม่ถึง46นี่นะคะ อันนี้44นะคะ44แล้วก็ท่านให้ท่านนะคะ150 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สวยค่ะ สินค้าของเราทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ150 บาทนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้วรดาจะเอานะคะ เอาโบเข็มกัดนะคะ สีดำมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะว่าวรดาได้มายังไม่ได้ยกเลยนะคะ เดี๋ยวยกให้ท่านเลยนะคะ เอาเสื้อให้จบ อันนี้ก็ยังมีนะคะ ยังให้ท่านอยู่150 บาท อันนี้ free size ไม่มีเบอร์นะคะ อันนี้เซตที่7นะคะ free size นะคะ free size ไม่มีเบอร์นะคะ ให้ท่านเลย150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ ให้ท่านสุดๆเลย แล้วยังเหลือตัวนี้อยู่นะคะ ตัวนี้เรามีอยู่เหลืออยู่2เบอร์นะคะ40และ42เราให้ท่าน150นะคะ เป็นคอวีสไลด์คามนะคะ เราก็พิเศษให้ท่านนะคะ สุดๆสินค้าของเราทุกอย่างสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านทุกคนในราคามิตรภาพเลยนะคะ วันนี้วรดาจะมายกเข็มกัดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ เข็มกัดใหญ่นะคะวรดาเคยเอามานะคะ เมื่อก่อนแต่ภาคหลังมันของทำไม่ทันวรดาก็ไม่ได้เอามาช่วงนี้เป็นงานดำก็เลยเอามาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ปกติขายอันละ100แต่วรดายกหน้าไลฟ์เพียงอันละ90 บาทนะคะ มี3สีแบบนี้นะคะ อันนี้ดำล้วนนะคะ อันนี้ดำล้วนนะคะ อันนี้ขาวดำนะคะ อันละ90 บาทโบใหญ่สวยกัดแบบนี้นะคะ โบใหญ่สวยมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะน้ำตาลนะคะ อันนี้เรานำให้ท่านเพียงอันละ90 บาทมีเยอะนะคะ แต่เราจะยก3สีเท่าที่ครบนี้นะคะ โบ กัดผมกัดเสื้อนะคะ อันใหญ่90 บาทนะคะ แล้วเรามาตัวนี้นะคะ เป็นกัดเล็กนะคะ มีกิฟด้วย อันนี้เป็นกิฟนะคะ39 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเข็มกัดนะคะ เข็มกัดนะคะ ค่ะ มีหลายสีค่ะ สีน้ำตาลก็มีนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ แล้วก็ครอบผมนี่ก็มีนะคะ ครอบผมก็มี 39 บาทนะคะ ท่านสนใจทักมานะคะ มันจะมีพวงกุญแจและนั้นหลายๆ อย่างนะคะ วรดายกให้ท่านพอเป็นสังเกต แต่ท่านอยากได้อะไรทักมา มีพวงกุญแจ มีตุ้มหู มีสร้อยคอนะคะ สร้อยคอก็เส้นละ 100 เท่านั้นเองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ หากท่านต้องการอะไรทักทายมานะคะ หากท่านอยากได้กระเป๋าอย่างนี้ก็ยังมีนะคะ วรดาก็ยกให้ท่านเพียงใบละ 150 บาทนะคะ กระเป๋าน้ำเต้าทองสวยสุดๆ เลยนะคะ ให้ท่านพิเศษนะคะ ใบละ 150 บาท จัดโปรพิเศษแล้วนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้วรดาจะยกของเบาๆ ชิวๆ ให้ท่านนะคะ วันนี้คนก็เปิดเพลงเหมือนเดิม โอเคค่ะ ได้ยินเสียงเพลงแทรกหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ขออภัยจ้ะ ท่านใดสนใจคลิปก็ดูแต่ละคลิปแต่ละ EP ท่านสนใจสินค้าก็โทรมาจากเบอร์โทร 0985142596 และแอดไลน์มาได้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ